คุณพร้อมไหม มาเริ่มกันเลย ดวงวิญญาณทั้งหลายเอ๋ย คุณอยู่ที่ไหน มันกำลังตอบกลับ คุณเรียกฉันเหรอ ฉันเองแหละที่เป็นนางฟ้ากากเพชร และคุณกำลังจะได้เจอการท้าทายกากเพชร ว้าว สวยจังเลย ภารกิจนี้คือการเก็บกากเพชรโดยใช้แหนบ ขอให้โชคดีนะจ๊ะสาวๆทั้งหลาย ฉันเร็วกว่าเธอซารอน เธอน่าจะยอมแพ้นะ ฝันไปเถอะย่าฉันจะต้องชนะการแข่งขันครั้งนี้ และคนแรกที่ทำภารกิจสำเร็จก็คือกอดี้ ภารกิจต่อไปคือการทำให้ลูกโป่งแตก โดยที่ไม่ให้กากเพชรกระเด็นใส่แม้แต่นิดเดียว อุ๊ยรองเท้าของฉันโดนกากเพชร ซารอนจะต้องออกไปจากภารกิจนี้ bye bye ฉันมีแผนดีๆเด็ดๆละ ฉันจะซ่อนลูกโป่งเอาไว้ในถุงพลาสติก และว้าวมันได้ผล ฉันผ่านการทดสอบนี้แล้ว <laughs> เอาล่ะ ฉันก็มีแผนการเด็ดๆเหมือนกัน ฉันจะเอาเข็มเจาะลูกโป่ง ฉันก็แค่ต้องรอสักหน่อย หรือไม่อาจจะนานกว่านิดนึง ไปกันเลย อุ๊ย มันได้ผล ทำภารกิจนี้สำเร็จจนได้ <laughs> อ๋อนี่มันอะไรกันเนี่ย ภารกิจอีกอันสำหรับการท้าทายหรือ โดยเปลี่ยนโฉมเป็นโทรอย่างนั้นเหรอ เอาล่ะ ฉันจะเอาชนะการท้าทายครั้งนี้ให้ได้ ดูเหมือนจะพอแล้วล่ะ ทีนี้ฉันก็ต้องการถุงมือกากเพชร ตัดถุงมือออกจากผ้ากากเพชรสีทอง เย็บมัน กลับด้านถุงมือ ฉันจะถ่ายเซลฟี่ที่เต็มไปด้วยความซาบซ่าสำหรับการท้าทายครั้งนี้ โอ้ ใช่เลย เซลฟี่นี่น่าทึ่งมากๆ พี่สาวจ๊ะ คุณมีน้ำหอมหรือว่าโคโลนที่คล้ายกับของฉันไหม มีสิ งั้นเอาขวดสีแดงนั่นไป จุ่มขวดน้ำหอมลงในน้ำยาขัดอะคริลิก เคลือบด้วยชั้นกากเพชร ผสมน้ำหอมกับเม็ดกากเพชรแต่งหน้า เทลงไปในขวด ทาสีตัวพ่นสเปรย์ด้วยสีทอง เพิ่มพู่ขนนกสีสันสดใส กลิ่นนี่หอมดีจัง อะไรกันเนี่ยกากเพชรอย่างนั้นเหรออ๋อไม่นะเธอทำอะไรลงไปเนี่ย ฉันออกไปข้างนอกด้วยสภาพแบบนี้ไม่ได้อุ๊ยฉันลืมเรื่องกากเพชรไปเสียสนิทเลยอะ <laughs> งั้นฉันจะต้องเขียนเรียงความแล้วล่ะหัวข้อนี่ก็คือบล็อกของนักเรียนฉันคิดอะไรไม่ออกเลยอะฉันจะเปิดเพลงฟังละกันฉันก็ได้แต่หวังว่านี่จะช่วยฉันได้สักหน่อยนะ เคลือบเคสหูฟังด้วยน้ำยาขัดอะคริลิก โรยทับด้วยกากเพชร รอให้มันแห้ง บางครั้งดนตรีก็ได้ผลเหลือเชื่อจริงๆเนาะใช่แล้วละช่างเป็นความคิดที่ยอดเยี่ยมจริงๆอยากทำไมเมื่อก่อนฉันถึงคิดไม่ได้นะ บาธบอมตัวใหม่เหรอแทบรอที่จะลองไม่ไหวแล้ว ผสมเบกกิ้งโซดา6ช้อนโต๊ะกับกรดซิลิก4ช้อนโต๊ะ และแป้งข้าวโพด2ช้อน แบ่งออกเป็น6ส่วนเท่าๆกัน เติมสีแต่งหน้ากับกากเพชรลงไปในแต่ละสัดส่วน และน้ำมันหอมระเหย เทลงในแม่พิมพ์สี่เหลี่ยม ทิ้งไว้ให้แข็งตัว เอาส่วนผสมบาธบอมใส่ในแม่พิมพ์ก้อนเมฆ วางสี่เหลี่ยมสีรุ้งลงไป โรยทับด้วยส่วนผสมสีขาวที่ด้านบน กดมันลงไป ปิดด้วยฝาปิดจากนั้นก็ทิ้งไว้ให้แข็งตัว กากเพชรนี่แวววาววิบวับมากเลย สวัสดีนางฟ้าแห่งกากเพชรมาแล้วมาตรวจสอบระดับกากเพชรในน้ำกันดีกว่าไม่นะยอมรับไม่ได้จริงๆจะต้องมีกากเพชรมากกว่านี้เพิ่มความเข้มข้นขึ้นทันทีเลยเกิดอะไรขึ้นนี่มันดีขึ้นกว่าเดิมตั้งเยอะเลยตอนนี้กลับกลายเป็นการอาบกากเพชรแล้วล่ะแล้วฉันควรจะทำยังไงกับกากเพชรทั้งหมดนี้ดีเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะดูดีมากจริงๆก็เหอะ ฉันจะต้องทำเล็บใหม่แต่จะทำยังไงดีอ่ะใช่ละก็ด้วยการเติมกากเพชรยังไงล่ะ แถมฉันยังมีกากเพชรสีรุ้งฟุ้งฟิ้งทุกๆสีอีกด้วย <laughs>
Mm.
ว้าวดูน่าทึ่งมาก ฉันไปได้แล้ว แล้วโทรศัพท์ของฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย โอ้ไม่นะมือของฉันโดนกากเพชรติดเต็มไปหมดเลย รสชาติมันทะแม่งทะแม่งแปลกๆจังไม่มีทางคุกกี้กากเพชรไม่อร่อยอย่างที่เห็นหรอก มีบางอย่างอยู่ในหูของฉัน โอ้แย่จังมีกากเพชรอยู่ในนั้นด้วยหรือ ฉันเหนื่อยมากๆ ตอนนี้ฉันอยากจะเข้านอนแล้วอะ โอ้ไม่นะการท้าทายกากเพชรมีอยู่ทั่วทุกที่ โอ้ก็ได้ฉันไม่มีทางยอมแพ้หรอก กากเพชรระวังตัวไว้เถอะฉันพร้อมแล้ววู้ฮู้ยะฮู ใช่นี่มันสนุกสนานมากๆดีกว่านางฟ้าหิมะซะอีกนะเนี่ย โอ้ยเป็นหนังที่น่าเบื่อจริงๆนี่ฟังนะนี่เป็นโอกาสของเราแล้วเราต้องเอากากเพชรโรยใส่คนแปลกหน้า ไม่เอาถ้าไม่ทำตอนนี้จะทำตอนไหนเล่าฮะเธอชนะพายุหิมะ <laughs> ล้อกันเล่นใช่ไหมเนี่ย เอามันขึ้นไป โถให้ตายสิป๊อปคอร์นของฉันกินไม่ได้แล้วเนี่ย ได้เวลาแปรงฟัน กับยาสีฟันอันใหม่ฉันจะลองดูแล้วนะ ตัดก้นของหลอดยาสีฟันออก เอาเนื้อยาสีฟันออกให้หมด เติมกากเพชรที่กินได้ลงไปในยาสีฟัน3สี กรอกยาสีฟันนี้ใส่ถุงบีบครีม เอาไปใส่ถุงบีบครีมที่ใหญ่กว่า ตัดปลายออกมา เติมใส่ลงในหลอดยาสีฟัน ปิดก้นหลอดด้วยกระดาษไขและเครื่องหนีบผมพันหลอดยาสีฟันด้วยกระดาษสีเงินจากนั้นก็ติดฉลาก แวววาววิบวับสุดๆโอ้โหโอ้โห ฟันของฉันมันส่องประกายดีจริงๆฉันรักมันสุดๆเลยล่ะ ฉันจะวางหนังสือเอาไว้ที่นี่เดฟอยู่ตรงนั้นฉันแอบหลงรักเขา แต่ฉันมีสิว อ่ะฉันคิดออกละ ฉันมีเพชรพลอยเทียมนี่นะ เรียบร้อยสิวหายวับไปเลยสวัสดีจ้ะ โอ้โห คุณดูน่าทึ่งจังเลยครับแล้วเจอกันนะคะ ฉันจะกินกล้วย หืออะไรกันเนี่ยมันเต็มไปด้วยกากเพชรอย่างนั้นหรือนี่คุณทำมันใช่ไหมฮะยอมรับมาซะเฮ้ยฉันไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้เลยนะ ลิ้นของฉัน ละลายและนวดหมากฝรั่ง เติมสีผสมอาหารกับกากเพชรที่กินได้ลงไป ทำให้เป็นรูปร่างของลิ้น เกิดอะไรขึ้นกับลิ้นของคุณน่ะมันเต็มไปด้วยอะไรกันคุณโดนหลอกแล้ว <laughs> นี่มันเป็นการแกล้งกันอย่างนั้นเหรออย่าโกรธเลยนะก็แค่ขำขันเอง <laughs> เฮ้ เอาล่ะฉันทำสัญญานี้เสร็จแล้วหูอะไรกันเนี่ยประชุมในอีก10 นาทีหรืออีกแล้วเหรอเปล่งประกายในที่ประชุมอย่างนั้นหรือไม่มีทางนั่นมันไม่ใช่สำหรับฉัน สวัสดีตอนบ่ายเพื่อนร่วมงานทุกๆคนลุคนี้มันอะไรกันเนี่ยมันไม่เหมาะเอามากๆเลยขอบอกสูตรนี้ก็ยอมรับไม่ได้เลยผู้เข้าประชุมทั้งหมดกำลังมีความเสี่ยงนะฮะเพื่อนๆเพื่อนๆใจเย็นๆกันก่อนฉันคิดอะไรดีๆออกละโอ้โห ตอนนี้ดูดีขึ้นกว่าเดิมตั้งเยอะเลย <laughs> มาว่ากันเรื่องงานกันเถอะเนาะ เอลประจำบ้านทำอะไรได้บ้างไม่มีอะไรพิเศษเลยก็แค่ทำให้คนอื่นหัวเราะเยาะ โอ้ยโอ้ยเราของฉันมันเหมาะเหม่งกับคุณนะคุณดูเหมือนซานตาคลอสหนุ่มเลย คุณชอบวิดีโอของเราไหมคอมเมนต์ที่ด้านล่างได้เลยนะว่าคุณอยากจะลองการท้าทายด้วยกากเพชรไหม แล้วก็อย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้กด Subscribe ช่องของเราและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอสุดเท่5ตอนใหม่ๆจากช่อง Troom Troom